ออเดอร์นี้เพิ่งได้รับวันนี้นะคะ มาจาก J&T นะคะ เขาอะนะคะ เคยสั่งไปแล้วรอบหนึ่ง แต่สั่งเฉพาะตัวไฟ สินค้าชิ้นนี้เนี่ยเราจะมีทำแยกไว้ 2 ตัวเลือกก็คือ 1 ตัวไฟ แล้วก็อีก 1 ก็คือตัวไฟบวกขาตั้ง รอบที่แล้วเนี่ยเขาสั่งซื้อตัวไฟไปนะคะ รอบหนึ่ง แล้วรอบนี้เขามาสั่งซื้อตัวไฟกับขาตั้งนะคะ โดยที่ถามเราว่า ถามเราอะไรไม่รู้แล้วจำไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยเราส่งไป เราก็ดูว่ามีข้อมูลแล้วที่เขาสั่งซื้อนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาขอคืนเงิน โดยที่ระบุว่าแสงไม่เป็นเท่าที่ต้องการ มันเป็นไปไม่ได้เท่าที่เขาต้องการก็คือแสงเนี่ยมันเท่ากับไอตัวที่เขาเคยสั่งซื้อไปอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้จักสินค้าดีว่าแสงมันจะประมาณไหน จะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วจากนั้นเขาก็ยกเลิก แล้วก็กดเข้ามาขอคืนเงินอีกรอบ อันนี้คือรอบที่2นะคะ รบกวนระบบตรวจสอบแล้วก็พิจารณาผู้ซื้อนิดนึง แกะเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีรอยหรืออะไรการใช้งานหรือยังนะคะ ถ้ามีการใช้งานแล้วเราไม่รู้ อันนี้เราไม่ได้อยากปักปำหรือใส่ร้ายนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเอาตัวเก่าที่เขาเคยซื้อไป เปลี่ยนกลับคืนมาเพื่อขอคืนเงินหรือเปล่านะคะ เพราะเขาเคยซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเกี่ยวกับตัวนี้ ฟรีเธอไปดูกล่องหน่อย พี่จำได้ว่ากล่องเนี่ยมันจะดูเรียบๆอย่างนี้ปะเพราะว่าถ้าเป็นเดี๋ยวเราดูนิดนึงนะคะอ่ะเหมือนกันเหมือนกันวางข้างบนในฟรีไม่เป็นไรจ้ะโอเคอันนี้เหมือนกันอันนั้นจะต้องเป็นรีโมทโอเคแล้วจะมาแล้วทีนี้เนี่ยพูดอะไรไม่ได้เราแจ้งเขาไปในแชทด้วยว่าแสงมันจะไม่เหมือนกันได้ยังไงในเมื่อว่าคุณสั่งตัวเดิมคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่าแสงมันไม่เท่าแสงมันไม่เป็นเท่าที่ต้องการมันเป็นไปไม่ได้เพราะคุณเคยสั่งไปแล้วฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้จักตัวไฟดีว่ามันแสงมันเป็นยังไงเพราะคุณเคยซื้อไปรอบหนึ่งแล้วนะคะฟรีเธอดูขาตั้งก่อนจ้ะว่าหัวมีการใช้งานยังขาตั้งไอตัวข้างล่างขาตั้งเนี่ยมีการใช้งานไปแล้วนะคะแป๊บหนึ่งฟรีโอ้ยไม่โฟกัสเลยเนี่ยค่ะเห็นรอยไหมคะมีการใช้งานไปแล้วเนาะระบบต้องมาดูค่าเสื่อมหรือค่าอะไรของทางร้านด้วยนะคะอันเนี้ยยอมไม่ได้เลยเพราะว่า มันไม่ make sense อะคือคุณเคยซื้อไปแล้วรอบนึง แล้วคุณจะต้องรู้จักตัวไฟตัวนี้ดี เพราะว่าคุณเคยสั่งไปแล้วรอบนึง นี่คือรอบที่2ที่คุณมาสั่งเพิ่ม แต่คือสั่งเพิ่มตัวนี้จะเป็นบวกขาตั้งมาด้วยแค่นั้น แล้วพอคุยไม่ได้ในแชทคุณยืนยันว่าคุณจะขอคืนเงิน แล้วคุณจะขอคุยกับ Shopee เองหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่าร้านไม่ได้เสียหายอะไรในเมื่อขอคืนเงินมาแล้ว ร้านสามารถนำมาขายต่อได้ คือมันเสียเวลาแล้วไม่ใช่การเล่นขายของอะนะคะ รบกวนพิจารณานิดนึง เสียบปลั๊กแล้วใช่ไหมฟรี เอารีโมทมาให้พี่จ้ะ
อันนี้รีโมทไม่ได้ใส่
มาไม่เป็นไร แล้วตอนนี้เนี่ยจะมาอ้างว่ารีโมทอะ ทัช
อ๋อ
เนี่ย นี่คือความสว่าง บวกเข้าไปฟรี เนี่ย แล้วปรับสีเปลี่ยนแสงได้หมดหันหน้ามาหาพี่นิดนึง เนี่ยสว่างมากเลยนะคะ แล้วเราแจ้งชัดเจนเนี่ยเราเปลี่ยนสีได้หมดเลย แล้วทีนี้เนี่ยคุยไม่ได้แล้วจะมาแจ้งว่ารีโมทน่ะ เปลี่ยนสีไม่เหมือนกัน คือคุณคะมันหลายสีมาก มันคือคุณจะมาดูแค่ว่าสีแดงสีเขียวอะไรอย่างงี้ไม่ได้ มันปรับเปลี่ยนไปได้คือเธอไม่ต้องกดเดี๋ยวพี่กดที่นี่ฟรี เนี่ย คือคุณจะมาแจ้งว่าแบบว่าไม่ได้นะคะ และรีโมทก็ใช้งานได้ สีไม่ตรงกับที่รีโมทเลย คือคุณคะ สีมันเปลี่ยนได้หลายสี ฉะนั้นเนี่ยในรีโมทไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ว่าสีไหนเป็นสีไหนนะคะ คือคุณสามารถกด run ไปได้เลย ระบบต้องพิจารณาผู้ซื้อนิดนึงนะคะ โอเคฟรี